ยากสุดเหรอ สำหรับผมน่าจะเป็น love scene แหละ
อืม
อืม เพราะว่า ไม่เคยด้วยแหละ
อืมอืม
แล้วก็เขิน อ่า แต่ด้วยความที่เราก็ได้ผ่านการซ้อมมาบ้าง แล้วก็คุยกันอยู่ตลอด ว่าจะแบบเออให้มันเป็นเป็นไปในทางนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คุยกันปรึกษากัน แล้วก็แบบพอได้ถ่ายจริงๆ เราก็แค่แบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม แล้วก็ก็ผ่านมาดี
อ่าผมเป็นไงบ้างของคุณมีส่วนยากสุดสำหรับ
ว่าจริงๆก็ ก็เอาจริงก็เหมือนพี่สายครับ
อ่าเริ่มสิ่งกันเหรอ
love scene เหมือนกันครับ love scene เพราะว่าคือถือว่าเป็นเรื่องแรกที่แบบเล่นเล่นแบบ love scene ขนาดนี้ก็มีความตื่นเต้นครับ แต่ว่าโชคดีที่พอแบบได้รู้จักพี่สายคือเราคุยกันแชร์กันตลอดครับว่าเอ้ยเราจะเล่นประมาณนี้นะเป็นไงหรือทำไงให้แบบออกมาดีที่สุด
อืมอืม อืม
มันก็เหมือนเอ้ยเราง่ายเจอเหมือนเขาเรียกว่า partner ที่ดีครับ
อืม
ใช้เวลาเวิร์กช็อปกันนานไหมฮะสำหรับ
อัน
สำหรับถ้าเป็น work เอ้ยเวิร์กช็อปเรื่องอ่าไอ scene scene love scene อ่ะก็ประมาณสองสองครั้งปะ
ประมาณสองครั้งแต่ว่าเราเวิร์กช็อปกันทุกคนมาตั้งก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับ
สองครั้ง
แล้วก็มีคู่ด้วยเข้าคู่ด้วย
อืม คู่ใช่
มันมีเรื่องฉากบู๊แอคชั่นของเราไหมของเราสองคน
ของเรามีไหมอ่ะ
เอ่อสสำหรับผมนะสำหรับผมผมไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม ของเราของตัวอลันก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าตัวอลันจะเป็น feel แบบเด็กมันไปหาเรื่องใส่ตัวแล้วเราก็ต้องไปช่วยไปเคลียร์แค่นั้นมากกว่าอืม
<laughs> ไปตามเคลียร์ไปตามเคลียร์
แต่เรื่องดราม่าของเราสองคนน่าจะมีพอสมควรนะในซีนดราม่าเพราะว่าเราต้องเป็นคนทลายกำแพงเขาอะไรเรื่องนี้ก็กำแพงสูงอะไรเงี้ย
เอ่อ ก็ประมาณหนึ่งครับใช่ครับ
ดราม่าของเราไม่เป็นดราม่ากุ๊กกิ๊กดีกว่า
อ่าคือแบบ
ผมเบาๆ
อ่าผมว่าด้วยตัวเจฟตัวตัวเจฟเจอสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีมาครับเหมือนตัวอารันเนี่ยมาคอยพยุงไว้ครับ
อืม อืม อืม
มาช่วยดูแลผ่านผ่านไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่เป็นซึ้งๆมากกว่ายังไม่ได้ถึงขั้นแบบหลั่งน้ำตาอะไรขนาดนั้น
อืมแต่ก็ไม่แน่ครับคนดูอาจจะหลั่งน้ำตา
อืม อ่าคนดูอ่าใช่
teaser ปล่อยออกมาแล้ว
<laughs> ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะพอเห็นแล้ว
อันนี้ต้อง
<laughs>
ต้องถามคนดูดีกว่าว่าคนที่ได้ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างเพราะตัวเราก็ค่อนข้างที่จะ
เซอร์ไพรส์
ไม่คิดว่าจะหยิบซีนนี้มาให้คนได้ดูกันใช่
หยิบ เอ่อหยิบมาหยิบหยิบหยิบน้ำจิ้มมาให้ดูขนาดนี้ก็เลย่แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
ใช ใช่ครับ
แต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ
อืม
นะครับ
กระแสตอบรับค่อนข้างดีมากรู้สึกสบายใจขึ้นไหม
ค่อนข้างสบายใจครับแล้วก็คนน่าจะต้องหนักใจเพราะว่าคนแย่งเป็นไอ้หนูเยอะ
เออ
อ่า
เออจริงครับเพราะว่าในโซเชียลนี่คือเออเขาเรียกว่าแคปหน้ามาใช่ไหมครับแล้วก็เขียนชื่อตัวเองลงหน้าผมละ
อืม
อ่า
บอกอยากเป็นไอ้หนูของลุงอรันจังเลยแต่ผมก็อยากจะบอกว่าไอ้หนูไม่ได้คนเดียวนะครับ
อ่า เออ
recap ซีนในอ่างให้ฟังหน่อยสิ
อะไรนะครับ
recap ซีนในอ่างน้ำที่ปล่อยมาให้ฟังหน่อยสิเป็นยังไงฮะ
โหตีฟองนานนะ
ตีฟองนานตีฟองตีฟองกันนานนะครับตีฟองกันมาเนี่ย
ตีฟองกันนาน
เริ่มหนาว
เอางี้เพราะวันนั้นน่ะวันที่ถ่ายซีนนั้นน่ะเป็นวันที่ฝนตก
<laughs> ฝนตกด้วยใช่ครับฝนตก
แล้วกลางคืนด้วยเป็นซีนสุดท้ายของก่อนเลิกกองคือเราก็ตัวเปื่อยกันไปแล้วล่ะ
กลางคืน ตัวเปื่อย
หนาวด้วยอืมก็ค่อนข้างที่จะผ่านมาได้ด้วยดีดีกว่า
หนาวด้วย ใช่ครับ
อืมแล้วก็ภาพค่อนข้างสวยมากใช่พอเราดูแล้วภาพภาพสวยมากครับ
ใช่ครับ มองกลับไปคือก็ภูมิใจในตัวเองภูมิใจในตัวเอง
ภูมิใจเราก็เห็นแล้วก็เออดีจังแล้วก็หายเหนื่อย
ใช่ครับ
อืม
ผู้กำกับค่อนข้างพิถีพิถันเรื่องการสื่อสารทางสายตาหรือว่า body language หรือว่า body language อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงฮะสำหรับการถ่ายทำซีนนี้มันต้องอยู่ในน้ำด้วยเออมันไม่ใช่แบบว่าซีนที่
ครับ
ก็
แบบ
โอ้กว่าจะจัดท่าอยู่
ใช่ก็ก็ ก็จัดท่าจัดท่าก็คือพยายามแบบหาท่าว่าเอ้ยเรา
อ่าให้
ท่าไหนที่จะแบบเอ้ยดูสวยในมุมภาพก็สวยด้วย
ใช่ ดูสวยแล้วก็นอนสบายแบบสบายตัวกันทั้งคู่ไม่ต้องเกร็งเพราะว่ามันด้วยความที่มันอาจจะต้อง
นอนสบายทั้งคู่ด้วย มันเล็ก
ใช้เวลาสักพักหนึ่งอ่าเดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวอะไรเงี้ยครับ
ใช่ เดี๋ยวเมื่อยแล้วแบบพอเรารู้สึกไม่เป็นแบบสบายมันก็รู้สึก
อ่าสบายใช่
แสดงออกมาไม่ได้ไม่เต็มที่
อืม
ซีนที่ปล่อยมานี่เป็นซีนแรกของ love scene ของเราเลยปะ
ซีนแรกไหมอืม
มันน่าจะมีหลายซีนสำหรับ love scene เรื่องนี้
ไม่บอก
ไม่
อ่า
ไม่ไม่บอก <laughs> บอกอย่างเงี้ย
ไม่บอกเออไม่บอกให้ไปรอดูกันเอาเองใช่
อย่ารอรอติดตามครับรอติดตาม
อันนี้ตอนถ่ายทำมีขัดเขินกันมาไหมหรือว่าไม่เขินแล้วเพราะเวิร์กช็อปกันมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย
มันคือ
มันเขินกันเองอะมันไม่เขิน
เออ
มันเขินทีมงาน
<laughs> เออคือดูเป็นสิบดูเป็นสิบดูเป็นสิบเลย
ดูเป็นสิบ ช่างไฟช่างมานั่งดูแล้วก็อืม
แต่แต่พอถึงจุดถ่ายเราสองคนก็เหมือนเป็นอลันกับเจฟจริงๆครับก็รู้สึกไปกับ
อืม
moment ตรงนั้นจริงๆก็คือพยายามตัดสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ว่าตอนนี้อยู่แค่อลันกับเจฟ
ใช่ อืม
เป็น love scene ที่หนักเยอะสุดในฐานะในฐานะนักแสดงเลยไหมสำหรับเรื่อง
หนักสุดหนักสุดหนักสุดครับผม
หนักสุดครับหนักสุดหนักสุดหนักสุดเลยครับ
หนักสุด
หนักที่สุดแล้วตั้งแต่เคยถ่ายมา
ถ่ายมาใช่
เอากังหนักใจไหมฮะกังวลยังมีความกังวลใจอะไรบ้างไหมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้สำหรับเรา
กังวล
กังวลไหมอ่ะ
ผมรู้สึกไม่กังวลเลยนะใช่ครับเหมือนพอเราแชร์กันบ่อยๆครับมันก็เหมือนเหมือนมี
ไม่ได้กังวล ใช่
partner ที่ทำให้แบบเราแชร์กันแล้วเขาเรียกว่าคลิกกัน
อืม
ใช่ครับมันเลยแบบความเขินอะไรก็เลยแบบมันมีแหละแต่ความประมาทความประมาทมันก็ลดลง
มัน เพราะว่า ใช่คือคือตอนถ่ายเราเราเราก็รู้สึกว่าเราสบายใจที่จะเล่นด้วยกันแล้วก็ด้วย
ใช่สบายใจ
production ด้วยอ่าพี่ปีเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าพอพอกับผลงานมันเป็นงานที่เราสบายใจที่จะทำแล้วก็ด้วย production ที่แบบดีเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ่างานมันคงออกมาดีแล้วก็ก็ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปบ้างใน teaser ครับผม
ถ่ายทำไปเกือบประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ซีนของเราสองคนยังเหลืออีกเยอะไหม
ผมยังเหลือครับ
ยังเหลือเพราะว่า
เอาจริง
ตัวนี้เขาจะแรกๆเขาจะไม่ค่อยพูดไงหลังๆเขาจะเริ่มมีฤทธิ์มีเดชละ
ลิมิเตดอยู่ทุกที่
อืม อยู่ทุกที่
<laughs> อยู่ทุกที่ก็ก็ยังมีเหลืออยู่ครับ
อืม
ซีนใหญ่ๆถ่ายไปหมดหรือยังสำหรับเราสองคน
ค่อนข้างจะเก็บไปเยอะแล้วครับเยอะแล้ว
ถ้าถ้าด้วยกันเราสองคนเยอะแล้วครับแต่ว่าก็ยังเหลือมวลรวมทั้งหมด
เยอะแล้ว มีมวลรวมอ่าใช่
สิบเจ็ดนี้จะ on air แล้ว
ครับ
ใช่ครับผม
อ่ะตื่นเต้นกันไหมฮะ
ตื่นเต้นแหละ ตื่นเต้นแล้วก็ก็อยากดูเนาะอยากดูด้วยก็อย่างที่บอกไปครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าพี่ปีเตอร์เขาก็เป็นผู้กำกับ แล้วก็ เอ่อใน teaser เนี่ยภาพสวยแสงสวย เราก็อยากอยากจะเห็นเองด้วยแหละ เพราะว่าเอ่อ ตอนเราถ่ายเองเราก็บางทีเราไม่ค่อยมีเวลาได้ได้ไปดูเอ่อ playback อะไรเงี้ย
ไปไปดูของพีเตอร์
อืม
ไม่รู้ว่าตัดต่อมาจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ เราก็อยากเสพผลงานตัวเอง
ใช่ครับ ก็ตื่นตื่นเต้นครับ
ครับผมครับผมก็ฝาก Pit Babe The Series นะครับผมเอ่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ ก็จะ on air เป็น อี พี แรกครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ ทางช่องทางไหนครับบอล
ก็คือทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เวลา สามทุ่มสิบห้า ครับ แล้วก็สามารถรับชมเวอร์ชัน uncut ได้ที่ทาง ไอชีอี ครับ
ครับผมแล้วก็ฝากอ่าติดตาม Pit Babe ครับผม
ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
ทุกแพลตฟอร์มเลย
รวมถึง YouTube ของ Change สองห้าหกหนึ่ง ครับ ใครที่ยังไม่ดู teaser เข้าไปดูกันได้นะครับ